ครับพี่น้องสวัสดีครับช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอามันออกเลยพี่น้องเอ้ยสิปลูกแตงโมเบิ่ง ลองเบิ่งเถอะดู เดือนนี้ บ่บ่ต้องใส่น้ำพี่น้องเอ้ย กำลังสิไถพี่น้องนี่ รถไถไถเองเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมดินไว้อยู่ สิลองเบิ่งนะครับมือใหม่หัดขับพี่น้องเอ้ย ว่าสิลองปลูกเบิ่งน้ำเพิ่นว่ามันสิ เป็นหน่วยน้ำเขาบ่ แบบบ่ต้องใส่น้ำเห็นเขา เฮ็ดลงคลิปหลายๆคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ก็อยากลองเบิ่งน้ำเขา ก็สิลองเบิ่งเบิ่งสู่เบิ่งเบิ่ง เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องบ่ได้ออกตลาดก็ มาปลูกแตงโมแล้วพี่น้อง นี่กำลังไถโอ้ยแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อน ดินกำลังไถเมื่อกี้ก็รถติดลมพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เนี่ยติดลมอยู่นี่แหละ ไทยพระท่านแล้วอยู่แดดมันฮ้อนแห้ง นี่เอารถไถจากของไถพี่น้องเอ้ย อ่ะ ถ้าติดตามตอนต่อไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังแนวใด การปลูกแตงโมของผม หลังเอามันออกแล้วสิลองเบิ่ง จักปีนี่ สิปลูก ประมาณ จักอันนี้ครับ บ่พออะไรดอกพี่น้องเอ้ยบ่พออะไรดอก นี่ประมาณ งานสองงานนี่แหละครับ ปลูกสิปลูกลองเบิ่ง มาแล้วเดือนสองเดือนก็สิได้เอาออก ก็สิลองเบิ่งมือใหม่หัดครับก็ เสิร์ฟเบิ่งน้ำเขาอีกละอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย ไปลองไทยก่อนเดี๋ยวก็ออกตลาดแล้ว อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง อี พี ต่อไปอีก สวัสดีครับ